มนุษย์ทุกคนมีปัญหาอย่างเดียวกัน คือขจัด สิ่งที่เรียกว่าปัญหาหรือความทุกข์นั้นออกไปเสีย เราพูดแทนได้ทุกศาสนาเลยว่าแต่ละศาสนามุ่งหมายจะกำจัดความทุกข์ของมนุษย์ในโลก ทั้งโดยส่วนบุคคลและส่วนสังคม ไม่มีข้อขัดแย้งในเรื่องนี้ระหว่างศาสนาเลย แต่พวกเราชั้นหลังมันโง่ไปเอง เจ้าหน้าที่ของศาสนาในชั้นหลังมันโง่ไปเอง มันตกเป็นเหยื่อของกิเลสของวัตถุอะไรแล้วเห็นแก่ประโยชน์นั่นแล้ว มันก็พูดไปในทำนองที่จะได้ประโยชน์แก่ตัวแล้วก็ไปทับถมผู้อื่น สร้างความแตกแยกขึ้นมาในระหว่างศาสนา ขอให้พิจารณาด้วยดีว่าความแตกสามัคคีจะมีขึ้นที่ไหนนั่น มันจะมีประโยชน์ความเห็นแก่ประโยชน์นั่นแหละเป็นต้นเหตุ ให้เกิดความแตกสามัคคี บางคนไม่มีประโยชน์อะไรมากไปกว่าความขี้เกียจของกู กูจะสงวนความขี้เกียจของกูไว้มันก็ไม่สามัคคีอย่างนี้ก็มี ถ้าเป็นประโยชน์ตัวจริงเป็นเงินเป็นทองเป็นของมันขัดกันแล้วมันก็แตกสามัคคี การที่เห็นแก่ประโยชน์ทำให้เกิดความแตกสามัคคีในหมู่คณะนี้ก็ดีในบ้านนี้เมืองนี้ก็ดี มีประโยชน์ขัดกันแล้วมันก็แตกสามัคคี นั่นจงกลัวสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์นั่นแหละให้มาก ในสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ที่ต้องการกันนักนั่นแหละมันจะทำลายมนุษย์ หรือมันจะทำลายความสามัคคีของมนุษย์ เรามองดูประโยชน์ สิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ให้ดีๆมันจะหลอกให้ยึดมั่นให้เห็นแก่ตัว แล้วก็ทำลายผู้อื่น คำว่าประโยชน์นี่ในภาษาไทย ฟังดูแล้วน่ารัก แต่คำว่าประโยชน์ในภาษาบาลีนั่นน่าเกลียดน่าชังที่สุด คำว่าโยชนะมันแปลว่าผูกพันรัดรึง คำว่าปะนั่นมันแปลว่าทั่วถึง ประโยชน์ก็คือสิ่งที่ผูกมัดรัดรึงอย่างทั่วถึง ผูกมัดรัดรึงอะไร ผูกมัดรัดรึงจิตใจของคนที่ต้องการคือคนโง่นั่นเอง สิ่งที่ผูกมัดรัดรึงจิตใจของคนนั่นแหละคือประโยชน์ แล้วเราก็ต้องการประโยชน์เอามาสำหรับผูกมัดรัดรึงจิตใจของเรา คำว่าประโยชน์ในภาษาบาลีมันน่าเกลียดน่ากลัวน่าชังอย่างนี้ แต่ในภาษาไทยเราไม่รู้ความหมายอันนี้เราก็รักที่จะเอาประโยชน์จะได้ประโยชน์เห็นแก่ประโยชน์ ยกขึ้นมาเป็นสิ่งสำหรับวินิจฉัยความถูกผิดอะไรกันเลย ประโยชน์ หรือคุณประโยชน์ก็ตามมันมีเสน่ห์อย่างนี้ มันก็ผูกมัดใจคนคนก็เห็นแก่ตัวแล้วก็เกิดแตกแยกกัน ต้องขออย่าให้สิ่งนี้มันมาหลอกลวงเรา ทำให้เกิดความแตกแยกกันระหว่างศาสนาเลย ที่นี่แม้ในระหว่างศาสนาเดียวกันมันก็แตกแยกกันระหว่างนิกาย แม้ในนิกายเดียวกันมันก็แตกแยกกันเกลียดชังกันในระหว่างพวก ทายกวัดนี้มันไม่ชอบทายกวัดโน้น มันอิจฉาทายกวัดโน้น เพราะว่าประโยชน์ ที่ยึดถือ เป็นเหยื่อแก่กิเลสนั่นมันต่างกัน ขอให้ระวังสิ่งที่เรียกว่าประโยชน์ ที่จะทำให้คนเราแตกสามัคคีกัน ผลร้ายก็เกิดขึ้นแก่มนุษย์นั่นเอง ถ้าเรามี ตัวศาสนาถูกต้อง ยึดตัวศาสนาที่ถูกต้องเป็นหลักแล้วความแตกแยกมีไม่ได้ ดังนั้นจึงพูดได้ทีว่าที่แตกแยกกันอยู่นี่ก็เพราะยึดตัวศาสนา ไม่ถูกต้อง ชาวพุทธก็ยึดตัวศาสนาพุทธไม่ถูกต้องชาวคริสต์ก็ยึดตัวศาสนาคริสต์ไม่ถูกต้องชาวอิสลามก็ยึดถือตัวศาสนาอิสลามไม่ถูกต้อง มันก็เกิดเป็น สิ่งที่จะกระทบกระทั่งกัน เกิด เหมือนกับว่ามีเขามีเขี้ยวมีอะไรที่เกะกะไปหมดสำหรับจะกระทบกระทั่งกัน เพราะต่างฝ่ายต่างยึดถือตัวศาสนาของตนไม่ถูกต้อง อาตมาเคยพูดว่าถ้าเราเข้าใจศาสนาของเราโดยแท้จริงแล้วเราก็จะเข้าใจศาสนาของผู้อื่นอย่างถูกต้อง นั่นก็ไม่เกลียดชังกันไม่อิจฉากันเพราะมีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันดังที่กล่าวมาแล้ว อาตมาเคยพูดถึงกับว่าถ้าคุณ เข้าใจศาสนาคุณถูกต้อง คุณก็จะไม่เปลี่ยนมาถือพุทธศาสนา ซึ่งมีเนื้อหาในส่วนหัวใจเหมือนกัน คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องตัวตน ไม่ยึดมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วจนเป็นเหตุให้ถือตัวถือตน ได้ผลก็คือว่าเขาโกรธอาตมาว่าดูถูกดูหมิ่นเขา พวกในฝ่ายพุทธด้วยกัน ก็หาว่าอาตมานี่กบฏต่อพุทธศาสนา บางทีก็พูดว่าเมื่อถ้าคุณ เกิดในศาสนาคริสเตียน เข้าใจความหมายของศาสนาคริสเตียน ทำตนให้อยู่เหนือ การ ผูกพันกับความดีความชั่ว แล้ว ก็ไม่ต้องมา บวชในพุทธศาสนาก็ได้ พระฝรั่งบางองค์ก็โกรธ มาดูหมิ่นดูถูกกันอย่างแรง มันก็ไม่รู้ว่าจริงของใครอาตมาเห็นอย่างนี้ก็พูดไปอย่างนี้ ก็มองเห็นหัวใจ ของพุทธศาสนานั้นไปอยู่ในหัวใจของศาสนาอื่น เห็นพวกเพื่อนที่เป็นคริสเตียน เป็นพระคริสเตียนแขวนกางเขนมา อาตมาก็ชี้บอกว่านั่นน่ะหัวใจพุทธศาสนาแขวนอยู่ที่คอของคุณนั่น เขาก็สะดุ้งเขาก็งง ตาถลนว่าไอ้กางเขนนี่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาได้อย่างไรกันเว้ย มันก็บอกว่ากางเขนนั่นคือความหมายว่าตัดตัวตนเสีย ตัวฉัน เส้นยืนเป็นตัวไอ้นั่นแหละ ตัดเสียด้วยเส้นขวาง ตัดตัวฉันเสียนั่นคือหัวใจของพุทธศาสนา รูปร่างมันเป็นกางเขนแขวนอยู่ที่คอของพวกบาทหลวง เราบอกว่านั่นหัวใจพุทธศาสนา ที่คุณถือว่ากางเขนเป็นบันไดไปสู่พระเจ้านั่นจริงสิ ถ้าตัดตัวตนออกเสียได้มันก็ไปหาพระเจ้าเลยกันทั้งนั้น เพราะมันจึงถูกกันทั้งฝ่ายพุทธและฝ่ายคริสต์